ตอนนี้เนี่ย
ร้องเรียนเรื่องของปัญหาการถูกทำลายรื้อถอนยางพาราจากเจ้าหน้าที่อุทยานแห่งชาติเขาปู่เขาย่าค่ะ นอกจากมีเอกสารในแถลงการที่ระบุถึงเหตุการณ์ตั้งแต่วันที่ สิบเอ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ว่าชาวบ้านถูกเจ้าหน้าที่อุทยานแห่งชาติเขาปู่เขาย่าร้อยกว่านายนะคะ เข้าทำลายสวนยางพาราของสมาชิกเครือข่ายองค์กรชุมชนรักเทือกเขาบรรทัด ซึ่งต้นยางที่ว่านั้นก็อายุ หก ปี มีจำนวนประมาณ สองร้อย กว่าต้น ซึ่งอยู่ในพื้นที่หมู่ที่ เจ็ด ตำบลเขาวะทอง อำเภอชะอวด จังหวัดนครศรีธรรมราช ในเอกสารบอกว่าที่นี่คือพื้นที่ทำกินเดิมที่สืบทอดกันมายาวนานหลายชั่วอายุคน แล้วก็เห็นว่าการกระทำที่เจ้าหน้าที่อุทยานแห่งชาติเขาปู่เขาย่าทำนั้นเนี่ยเป็นการกระทำที่เกินกว่าเหตุค่ะ แล้วก็ที่สำคัญก็คือเศรษฐกิจของครอบครัวสมาชิกเครือข่ายองค์กรชุมชนรักเทือกเขาบรรทัด ก็ประสบปัญหานะคะ แล้วก็จะนำมาซึ่งปัญหาสังคมทางเครือข่ายองค์กรชุมชนรักเทือกเขาบรรทัดก็เห็นว่าถ้าหากปล่อยให้มีการใช้อำนาจทางกฎหมายที่ไม่เป็นธรรมกับ คนจนแบบนี้ก็อาจจะนำมาซึ่งความขัดแย้งบานปลายได้ นอกจากนี้ในแถลงการก็ยังพูดถึงพี่น้องประชาชนที่รักความเป็นธรรมว่าเครือข่ายองค์กรชุมชนรักเทือกเขาบรรทัด เกิดขึ้นภายใต้การรวมตัวของชาวบ้านที่ได้รับผลกระทบจากการทำหน้าที่ของเจ้าหน้าที่ของรัฐ โดยประกาศเขตพื้นที่ป่าไม้ทับที่ดินทำกินมาอย่างต่อเนื่องยาวนานนะคะ โดยพื้นที่นี้เนี่ยมีการอยู่อาศัยมานับร้อยปีแล้ว แล้วก็อยู่กันบริเวณรอบเทือกเขาบรรทัดนะคะ การรวมตัวของชาวบ้านจากตำบลเขาพระทอง อำเภอชะอวด จังหวัดนครศรีธรรมราช เกิดขึ้นหลังจากที่มีชาวบ้านคนหนึ่งนะคะ ถูกเจ้าหน้าที่ที่อ้างว่าไปจากอุทยานแห่งชาติเขาปู่เขาย่า เข้าตัดโค่นต้นยางในสวนของเขาทิ้ง โดยก่อนหน้านั้นมีการเรียกรับเงิน สามหมื่น บาท ซึ่งชาวบ้านไม่ยอมให้ค่ะ และสุดท้ายต้นยางถูกโค่นทิ้ง ชาวบ้านในตำบลเขาพระทอง เริ่มรู้สึกว่าพวกเขาถูกคุกคามมากขึ้น จึงรวมตัวกันเพื่อเรียกร้องให้ผู้ว่าราชการจังหวัดนครศรีธรรมราชเข้ามาจัดการปัญหาที่เกิดขึ้นค่ะ
มันก็เกิดหลายครั้งแต่เป็นพื้นที่ที่บางครั้งเป็นชาวบ้านบางส่วนบางคนเนี่ยบุกรุกยิงก็เจ้าหน้าที่ไปทำอย่างนั้นเราก็โอเคไม่ขัดขวางแต่ในพื้นที่ทำกินเดิมของพวกเราเนี่ยที่มีเดิมอยู่แล้วมียางอยู่แล้วแล้วปลูกยางครั้งแล้วครั้งเล่าเนี่ยเราขอร้องเราว่าจะทำอะไรก็คุยกันก่อนเพราะเราก็ไม่ได้ต้องการเรื่องอย่างนี้หรอก
บางคนเมื่อ สี่สี่ห้าปีก่อนเขาโค่นต้นเขากันนี้ ตั้งนานแล้ว
อืม อืม
แต่ว่าก็ไม่มีอะไรกันนะตอนนี้เขาก็รวมกลุ่มกันเลย
อืม อ๋อ
ก็ไม่
ที่บอกว่าไม่กลัวนี่ไม่กลัวอะไรละ
กลัวแล้วแล้วมันถ้าเขาเอายึดที่แล้วเขาก็ควันยางนี่เราทำอะไรกินอ่ะ ใช่ไหมเราก็อยู่ใน ปืนเป็นที่นั่นแล้วเราไปทำอะไร
อ๋อจะหนีไปที่อื่นก็ไม่มี
ที่บ้านก็ไม่มีแล้วแล้วหนีไปไหนแล้วไปสร้างอะไร
เพราะนั้นก็เลยต้อง เลยต้องสู้
ใช่เป็น เป็นกี่ยี่สิบกว่าปีแล้วไง
เราเห็นว่าวันนี้มันเกิดอะไรขึ้น มันน่าว่าเราบุกรุกป่า ปลูกยางมาเจ็ดปีก็ยางเดินหน้าตอนแปลง เต็มแปลงจริงๆ สิบรายที่มันแรงเอง สิบรายที่มันแรงเองจะเข้ารายสร้างรายเอ็นจ้ะ เออ
ขึ้นกับหน่วยไหนผมก็ไม่รู้ระบบโครงสร้างของหน่วยงานหรอกแต่ผมรู้ว่าอำเภอชะอวดมันติดนครศรีธรรมราช แค่นี้ เพราะฉะนั้นในฐานะที่ผู้ว่าเป็นผู้บริหารในระดับท้องถิ่นจังหวัดเนี้ย พอมี ถึงไม่มีอำนาจมีการประสานกับหน่วยงานต่างๆได้อย่างไร ก็ประมาณนี้ไม่ได้กดดันอะไรเลย ไม่ได้ต้องการคำตอบอะไรแต่ถ้าไม่มีมาตรการอะไรทำได้เดี๋ยวพี่น้องเกิดทำอะไรขึ้นก็เป็นปัญหากับพี่น้องอีกเพราะว่าวันนี้มันถึงจุดเดือดด้วย ในขณะที่ทำลายความมั่นคงของครอบครัวเขาเนี่ยมันถึงจุดเดือดที่เขาก็เต็มที่แล้วล่ะ ก็ประมาณนี้
คือเรามีอุทยานอยู่สองอุทยาน คืออุทยาน อุทยานแห่งชาติเขาหลวง ซึ่งปกครองไปเป็นประมาณเกือบ เกือบสิบสี่สิบห้าอำเภอและส่วนหนึ่งเราถูกประกาศด้วยเขตห้ามล่าสัตว์ป่าทะเลน้อยซึ่งเป็นเขตอุทยานเหมือนกันตรงนี้เราติดอำเภอชะอวด แล้วก็อำเภอเชียรใหญ่ แล้วอำเภอหัวไทร และส่วนที่สองเรามีพี่น้องที่อยู่ในในอำเภอชะอวดซึ่งติดอยู่ในเขตเขตห้ามล่าพันธุ์สัตว์ป่า ของเทือกเขาบรรทัดนะครับตอนนี้สามสิบพื้นที่ ประมาณสิบกว่าอำเภอนะครับมีทั้งที่สาธารณประโยชน์ที่ป่าสงวนแล้วก็ที่ ราชพัสดุและที่อุทยานซึ่งเราทำฐานข้อมูลทั้งหมดเสนอคณะกรรมการกบรจังหวัดเพื่อพิจารณาว่า โดยใช้ข้อกฎหมายหรือมติคณะรัฐมนตรีต่างๆมาแก้ปัญหาให้พี่น้อง และส่วนที่แก้ไม่ได้เราก็จะรวบรวมเอกสารไปยังรัฐบาล เพื่อที่จะหาวิธีการร่วมกับท้องถิ่น ซึ่งมีอบตและขอทตรงนี้นะแก้ปัญหา อนุญาตให้พี่น้องได้ทำกินตรงนี้
ขั้นตอนนี้ก็อยากให้ตัวแทนต้องหนังสืออย่างเป็นหลักฐานนะครับ ถึงมีเอกสารปลอมอยู่ในนี้นะครับ โอเคครับเชิญสื่อมวลชนและพี่น้องชาวใต้เราได้กลับไปเป็น
อย่างไรก็ตามนะครับในฐานะที่ผมเป็นผู้ว่าราชการจังหวัดที่จะต้องช่วยเหลืออยู่แล้วดูแลอยู่แล้วในเรื่องของการบำบัดทุกข์บำบัดสุขให้กับพี่น้องประชาชน เราก็ทำตามกฎหมายยังไงก็ต้องตามกฎหมายเพราะไม่ตามกฎหมายมันคงไม่ได้ นะครับโอเค ว่าในเขตเขาหลวงก็ดีหรือพื้นที่ป่าพรุควนเคร็งก็ดีซึ่งเป็นอุทยานแห่งชาติและเป็นที่สาธารณะของ เอ่อชาตินะครับ ก็ปัจจุบันนี้มีการบุกรุกที่ดินสาธารณะนี่เป็นจำนวนมาก ถามว่าเราจะทำยังไงก็คือการดำเนินการให้เป็นไปตามกฎหมาย นะครับในการที่จะดูแลเรื่องอุทยานเรื่องที่ดินสาธารณะนี่ให้เป็น ถูกต้องเพราะฉะนั้นวันนี้เราจะเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องสร้างจิตสำนึกให้คนนคร คนทั่วไปไม่รู้ว่าที่ดินสาธารณะการบุกรุกที่ป่าสงวนอุทยานนี่มันเป็นอย่างไร มันเป็นต้นแบบเป็น ส่วนหนึ่งของการที่ทำให้เกิดหายนะความเป็นตัวอย่างขึ้นมาแล้วไอ้ตรงนี้คือคือสิ่งที่เราพยายามทำ
ปัญหาการประกาศเขตที่ดินทับที่ของเกษตรกรหรือชาวบ้านในหลายพื้นที่ของจังหวัดนครศรีธรรมราช จังหวัดตรัง และก็พัทลุงที่เรียกกันว่าเทือกเขาบรรทัด ยังเป็นปัญหาทับซ้อนกับหลายปัญหาไม่ว่าจะเป็นความยากจน แล้วก็เกษตรกรไร้ที่ดินทำกินเป็นของตนเอง ซึ่งก็นำไปสู่ความเหลื่อมล้ำที่ยากจะแก้ไข และเรื่องนี้ก็ยังหาเจ้าภาพจัดการไม่ได้
ปรากฏว่าตายังตอบว่ามือแกเกิดมาเห็นจำได้แล้วเย้ยเรียนตอนนั้นมันก็ใหญ่กว่านั้นแล้วก็ตอบว่าต้องอยู่ก่อนคุณเด็กต้องมาปีแล้ว